เดียวนะ
ตอนที่ตาค้างอะไรค่ะ
ใช่เขาไม่รู้ว่าเขาอาเจียนเขาไม่รู้ตัว
อาเจียนแล้วก็ตาเพิ่งลงอะค่ะ
เริ่มปวด
ช้ามาเลย
เช้ามืดอะค่ะเช้ามืด
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้ามืดเลย
ประมาณตี 4ตี 5ค่ะ
ได้รับประทานอาหารอะไรไปบ้างยังครับ ได้กินยาแก้
มากินข้าวต้มไปเมื่อกี้เนี่ยฮะ
นิดหน่อย
ปวดไปไหม
กินข้าวต้ม
ก็เลยอ้วก
ต้มไม่มากไป
ไปค่ะ
ได้กินยาอะไรยังครับ
กินครับ
เดี๋ยวยายมาดู
กินนอฟอกไปครับ
นอฟอก
นอฟอกซาซินแล้วก็กิน
ยาคลายกล้ามเนื้อ
ยาคลายกล้ามเนื้อเพราะว่าเขาปวดหลัง
เขาปวดหลังด้วยค่ะเขาปวดหลังด้วยค่ะ
เป็นยากินประจำอยู่แล้วหรือว่ากินตอนมีอาการ
กินประจำครับยาหมอให้ครับ
อ๋อยาหมอให้รักษาอยู่ที่ไหนครับยา
รักษาอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาครับ
จุฬา
หมอกล้ามหมอกระดูกอยู่โรงพยาบาลจุฬาใช่ครับ
แต่หมอความดันสูงอยู่ศิริราชค่ะ
ครับก็ดังสุอยู่ศิริราชครับ
แต่เบื้องต้นญาติประสงค์
ป่วยเขารับอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรับอยู่แล้ว
ครับรับครับ
เขา โอ้โหชัก อย่างนี้เลยผมใจเสียเลย
เฮ้ยถึง8ไหม8นี่ปวดแบบมวนท้อง
ควรเข้าบัญชี
ประมาณ 8
ประมาณมวนนะโอเค
7 8นะ
8
ไม่เป็นมือ
อันนี้พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เออ
แน่นท้องนะครับแล้วก็มีอาเจียน
เดี๋ยวแม่ไปกับรถเขานะเดี๋ยวหนูจะตามไปที่โรงพยาบาลบางกรวย
ได้ได้ได้
ได้
โอ้
เอ่อ
ไหวไหมคุณลุงมีอาการเหมือนจะหน้ามืดไหม
เมื่อกี้จะเกือบ
เดี๋ยวเราเอานำบัตร